กินคำใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็น
นี่เขาเรียกยอดอะไรนะ
ร้านเปิดไหมคะวันนี้
เปิดจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราจะมากินซุปมะเขือ
มะเขือ
เออซุปมะเขือ ซุปมะเขือ
กินเลยได้ปะเนี่ย
กินสิ รออะไรล่ะโธ่ อืม
อืมเป็นตะแซ่บ
คักอยู่เด้ คักหลายคักหลาย อืม อืม
ซุปมะเขือต้องกินกับอะไรอ่ะ
กินกับข้าวไง
อืม แต่เราไม่มีข้าวกิน
อืม เพราะเราไม่ได้กินกับข้าว นี่
เรากินกับคนรัก
ยอดมะอึ พี่น้อง ยอดมะอึ
กินกับคนรู้ใจ
อืม เลยไม่ต้องกินละข้าวอ่ะ
อือหือ
อืม อืม
อร่อย ทำเองอร่อยดี ทำเองมันแซ่บอย่างงี้นี่เอง ไปเอ้าหลบ
อืม คาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเนี่ย อืม แม่งัด มีซ้ำนี้แหละอืม
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ขอให้เจริญเจริญนะลูก เนี่ย ถ้า ถ้าเมียเป็นอย่างนี้เจริญแน่ <coughs> เจริญลงเจริญลง อืม
อืม
นะ
อร่อยครับ อืม
กินกินข้าวด้วยกัน มาเร็วพี่น้อง
ผักนี้ เก็บมาจากข้างๆบ้านเท่านั้นนะ
อืม อืมข้าวจะดาวแล้วเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
อืม
อันนี้ไปขโมยเขามา
บอกอะไรก็ผักกู
อันนี้ไปขโมยเขามา
อะไรก็ผักกู
อันนี้ปลูกเอง
อะไรก็มาเอาของกู มาพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม อืม
ผักมาจากสวนหลังบ้าน สวนข้างบ้าน
อืม
บ้านคนอื่น
มาคนอื่น กินมาครับป่ะ อืม อืม เมีย มันดีคักดีหลาย มันห้าของเงินมันนะ อืม อ่ะกินข้าวกินมา หาของเงินจมเอาจมเอาเนาะ อืม ครับหมูขโมยมา
อืม ได้เหรอ ขโมยได้เหรอ
อืม
มันจะไม่ดีนะ ขโมยเขาเนี่ย ขโมยข้าวมันจะไม่ได้เรื่องนะ
รับผิดชอบร่วมกัน รับผิดชอบน้ำกัน กิน กินคำใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็น
นี่เขาเรียกยอดอะไรนะ
น้องเออ นอนมันเออ
อืม อร่อย แซ่บ
ผักเถิมพี่น้อง
ผักอะไรนะ
ผักเถิมรู้จักปะ หอมเถิมอะไรอย่างอืม อืมอืมอืม คุย คุยเนี่ยจักหน่อย
กินไม่เป็นนะเนี่ยตามจริง
อืม อืม
อืม
ยอด
อร่อย
อืม
อืม
หน้าตาบดีเอ็ดกับข้าวแซ่บว่ะงึดหลาย งึดหลายพี่น้อง
งุดหลาย
มา อืม
กินกันนี้อร่อย
อืม
อ่ะ
อืม
กินกับอันนี้อร่อย
อร่อย เผากินเผาอิ่มพี่น้อง
สาระแหน่
เดี๋ยวมันตาย กินกันตายแล้วฮะ
สาระแหน่
อืม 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 มารยาทงามใช่ไหม
<laughs> งามอย่างไทย
อืม นี่ถ้าหุ่นดีๆพาไปประกวดแล้ว ประกวดนางงามแล้วอืม เข้าเฮีย ขอยั่วๆนี่มาพี่น้องกินน้ำกัน
แซ่บไหม
อืม
กินกับอันนี้อร่อย อืม
เขาท่า เขาท่าหลาย บ่ธรรมดา
อืม แซ่บ
อุ้ยเหมือน ผักกระถิน
อืม
ฝนกำลังตก กำลังแตก
อันนี้อะไร
มันหอม
อืมเผ็ด
อืม เดี๋ยวเราเล่นเนี่ยพี่น้อง
แซ่บแท้
อืม อืม ครับครับ จับหลาย จับนัว
อืม
อืมจำปุ๋ย ปุ๋ยจำเอาเอ้ย
แซ่บอีหลี
เอ็ม
อืม
อืม
เอา
ขอบคุณค่ะ
อืมขอให้เจริญเจริญ ขอให้มีพวกอีกหลายคน
รักเลย
ดีไหม มาแล้ว ขามาแล้ว
มามาสิ
ขาโรตีเอามาให้แม่เลย
ฮัลโหลค่ะ
ร้านเปิดไหมคะวันนี้
เปิดจ้า
อ๋อสั่งได้เลยไหมคะ
แต่ว่าพี่ไปถึงเที่ยงนะหนู
อ๋อเหรอ โอเคงั้นไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
จ้า
อืม งานเข้างานเข้า ขาโทรมาตั้งโรตี
แม่ค้ายังกินข้าวอยู่เลย
อืมเมื่อวานวันอาทิตย์หยุด
อืม
โคตรจ้าบอ่ะโคตรจ้าบอ่ะ ของเขาดีจริงๆ
อืม
อืม
แซ่บอีหลี
มา เผากินเผาอิ่ม
ข้าวคืออะไร ข้าวคืออะไร
รีบ
นี่ไปไหน อืม
อืม
อร่อย
กูเก็บเรียบเก็บเรียบ
อืม
ไปแล้วเก็บเรียบเก็บ
อืม อืม
สวย อืม
เรียบเก็บเรียบ
ครับครับ
เก็บเรียบเก็บเรียบ
กินกับอันนี้อร่อย
ยายพาหนูไปสนามมวยนั้นยายไปต่อยจ้า จ้าจีโฟส หนามมวยมันอยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่เวยนี่จีฟอสน่าจะชนะ หรือเปล่า
มา อืม
อืม กินใบนี้
มา
นั่นแหละอร่อย
อืม
ใบนี้อร่อยเออนั่นแหละงวบเข้าไป อร่อยไหม สวย
อ๋อครับน้องขอน้องขออันนี้ได้ไหม
ครับ อืมได้ครับอืม จัดไป
จะไปวัยรุ่น
รุ่นแล้วรุ่นอีกรุ่นเล่า
เดอะ
อืม
แซ่บดิ
อืม
เผ็ดอะไร
ฉันบอกว่าอิ่มเหรอ
อืม กินได้น้อย
อืม กินไม่ได้หรอก กินกันตาย กินพอบ่ตาย
จะไปทำที่หรือไม่ได้ไป
อืม อิ่มเหรอ
อิ่มแล้ว
จะไปทำที่หรือ
อิ่มเหรอก็บอกท่านผู้ชม
จะไปบอกไม่นิว
ท่านผู้ชมอิ่มแล้วไปละเด้อ
แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม